อ่ะล่าสุดกับประเด็นของเรา ห
<laughs>
ลายคนใครบูลลี่แอลลี่ค่ะลูก
โอ๊ยจริงๆหนูแบบไม่ได้อยากให้ทุกคนไปสนใจสิ่งนั้นเลย
ค่ะ
เพราะว่าหนูเหมือนหนูก็ออกมาพูดหลายรอบเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้
อืม
เพราะว่าหนูชอบโดน
อืม
มากๆเลยค่ะ
เหมือนคนพูดถึงเยอะกับคลิปสัมภาษณ์
หมายถึงว่า ใช่ค่ะคือเหมือนกับว่าไม่ได้ชอบโดนแต่ว่าหนูจะมีคนคอมเมนต์แบบนั้นเยอะซึ่งจริงๆแล้วหนูเข้าใจมากๆกับแบบสิ่งนี้แล้วก็ไม่เคยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเราต้องโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนั้นที่หนูรู้สึกว่าอยากจะตอบกลับบ้างคือหนูอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าการคอมเมนต์ของเรามันสำคัญมากๆการที่เราคอมเมนต์หนึ่งสิ่งไปบนออนไลน์แล้วแท็กคนนั้นที่เราอาจจะไม่ได้ชื่นชอบเงี้ยค่ะมันทำให้เขาแบบ
อืม อืม
จิตใจ เศร้าโศกได้
อืมเออ
ใช่ค่ะแล้วเขาอาจจะโดนเอฟเฟกต์
อืม
แบบว่าใน way ในหลายๆ way ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืมที่จริงๆที่ผ่านมาเรารับเยอะไหมคะคนที่เข้ามาพูดถึงเรา
เยอะเยอะค่ะแต่ว่าหนูว่าด้วยความที่หนูอยู่ในวงการมาค่อนข้างแป๊บหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยค่ะโดนแล้วก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรแต่ว่าด้วยความที่รอบนี้มันค่อนข้างแรงนิดนึงด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เขาติดแท็กมาด้วยหนูก็เลยเห็น
ประมาณเออ อืม เออ
ใช่ค่ะแล้วก็เอิ่ม หนูอยาก stand up เพื่อตัวเองบ้างค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาหนูจะไม่ค่อยได้ออกมาตอบโต้โดยตรงว่าหนูเห็นนะหนูจะพูด
อืม เออ
รวมๆตลอดว่าเออคนพูดว่าหนูหน้าตาเป็นอย่างนี้คนพูดว่าหนูเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วแบบรู้สึกว่าอยาก ให้กำลังใจคนที่โดนเหมือนกันว่าเรามีสิทธิ์ที่จะ stand up for ตัวเองแล้วเราก็ควรที่จะตอบกลับว่าเราไม่โอเคกับสิ่งนี้คำพูดมันไม่โอเคค่ะ
เหมือนมันโดนเยอะแล้วมันแบบทนไม่ไหวอย่างงี้ป่ะคะนี่
ไม่ไม่ด้วยค่ะจริงๆแล้วหนูรู้สึกว่ามันเป็นแบบ มันเป็น moment ที่ใช่ <laughs> ที่หนูอยากบอกเขาว่าสิ่งที่เขาพูดมันสำคัญมากๆค่ะทุกสิ่งที่เราพูดมันสำคัญแล้วก็อยากให้ใช้โซเชียลมีเดียกันในแบบที่ดีค่ะแล้วก็อยากให้คนที่สมมติว่าใครที่โดนบูลลี่เหมือนกันหรือว่าคนที่มีใครพูดในแบบที่ไม่ดีอะค่ะอยากให้ทุกคนได้ stand up แล้วก็สู้เพื่อตัวเองค่ะเพราะว่าบางทีถ้าเรารอให้คนอื่นสู้ให้เราหรือรอใครมาปกป้องเรา มันอาจจะช้าเกินไปได้ค่ะ
มันเป็นคนเดิมๆไหมที่มาว่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่เขานี่หนูไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะแต่ว่าแค่แบบมันมาใน
อืม
moment ที่ใช่มากๆหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากตอบกลับบ้างอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
แล้วใช่
คิดนานไหมคะก่อนจะตอบกลับเพราะว่าคนจะมองว่าเอ๊ะมันจะเขาจะมองเราผิดไปไหมหาว่าเราแรงหรือเปล่า
ไม่เลย อ๋อไม่เลยค่ะ อ๋อไม่เลยค่ะเพราะว่าใน way ที่หนูตอบกลับอาจจะมีบางคนคิดว่าเฮ้ยทำไมรีบประชดทำไมแอลลี่แบบไปแซะเขากลับหรือว่าอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้ว
เออ
หนูรู้สึกว่าใน way ที่หนูตอบมันเป็นการตีความของทุกคนเหมือนกันใน way ที่หนูตอบไปคือถ้าทุกคนรู้จักหนูอยู่แล้วหนูไม่ได้เป็นคน
อืม อืมก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ย
ว่าใคร อย่างนั้นอยู่แล้วคือ
อย่างเวที่เราเลือกตอบในครั้งนี้มันก็มีทั้งแบบว่าเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยอย่างเงี้ยเอลลี่
ใช่ค่ะซึ่งหนูรู้สึกว่าโอเคมากๆ เพราะว่ามันก็คือสิ่งที่ทุกคนควรทำได้ว่าเอ้ยเราเห็นด้วยกับสิ่งนี้เราไม่เห็นด้วยกับสิ่งนี้แต่ว่าใน way ของหนูอะค่ะด้วยความที่หนูเป็น คน soft ๆอยู่แล้วอะค่ะพี่หนูไม่กล้าไปว่าใครกลับคือหนูแค่ขอหนูพูดมาตลอดว่านี่อาจจะเป็น way ที่ พูดหรือว่า action ที่เขารู้สึกว่าทำแล้วมีความสุข ซึ่งหนูดีใจที่เขามาทำกับหนู เพราะว่าพอเขามาทำกับหนูเนี่ยค่ะ หนูรู้สึกดีใจที่ได้เป็นจุดปลดปล่อยของเขา
อืม
หนูไม่ได้รู้สึกเศร้าหรือว่าโมโหอะไรเลยค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าถ้าเขาไปทำกับคนที่ไม่พร้อมที่จะรับสิ่งนี้
เออ อืม
มันจะแย่กว่านี้มากๆ แล้วพอเขามาปล่อยกับหนูหนู ไม่สนใจแล้วก็พร้อมที่จะ hello <laughs> ใช่ค่ะ
เออแต่ก็เป็นการยืนยันว่าแอลลี่ก็สู้คนเนาะ
หนูสู้แต่ว่าหนูไม่ได้สู้ด้วยแบบ
อ่า
ด้วย
กำลัง
ด้วยด้วย
ความรุนแรง
ด้วยแง่ลบ
โอ้โหกำลัง
ไม่หมายถึงว่าความ
ใช่
ไม่ได้
รุนแรง
ใช่ใช่
คำพูดรุนแรง
คือใช่ค่ะคือสิ่งที่หนู
เอออืม สู้ด้วย mindset ที่ดี
ยึดมั่นใช่ค่ะหนูยึดมั่นมาตลอดว่า เราควรตอบกลับกับ negative ด้วย positive หรือว่า
ค่ะ
kindness
เออ
ซึ่งคือเขาเรียกว่าอะไรคะ kindness แบบ
นั่นแหละนั่นแหละ
จิตใจที่ดีเหรอคะประมาณนั้นว่าเออเราคนมันเจ็บที่สุด
เออ อืม
สำหรับคนที่ว่าเวลาเราตอบกลับด้วยแบบความหวังดีว่าเออสิ่งที่
อืม
you ทำมันไม่ถูกนะ แต่ว่าขอให้มีความสุขมากๆในชีวิตเพราะว่า
หนูจะใช้กฎหมายจัดการเลยได้ไหม
อ๋อไม่ไม่น่าค่ะ หนูเกรงใจเขา
เขาไม่เกรงใจหนูเลยนะ
เกรงใจเขา ไม่เป็นไรหนูเกรงใจเขาหนูว่าแค่นั้นก็พอแล้วหนูตอบกลับไป ถ้าหนูเป็นเขาหนูก็เสียวแล้วแค่นั้นแต่ว่าแบบไม่กล้าค่ะไม่เคย
เออ จริงๆแอลลี่อายุยังไม่เยอะมากแต่จัดการกับความคิดนี้ยังไงกับการที่เราต้องรับพลังลบ
เจอมันเจอ
เหมือนเราก็เจอ
เยอะๆอะไรอย่างเงี้
มา
มาตั้งแต่เด็ก
ยอืม
ค่ะตอนแรกๆหนูรับไม่ได้เลยค่ะเรื่องอะไรแบบนี้หนูค่อนข้างไม่ strong มากๆร้องไห้ร้องไห้กับแม่ร้องไห้กับพ่อร้องไห้กับเพื่อนไม่อยากมาทำงานแต่ว่าพอมาเรื่อยๆแล้วหนูรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่หนูคนเดียวที่โดน แล้วก็รู้สึกว่า หนูได้ witness หนูได้เห็นคนอื่นที่โดนเหมือนกันเยอะมากๆแล้วหนูอยากเป็นตัวแทนที่บอกว่า
อ่า
you มีสิทธิ์ที่จะพูดกลับเหมือนกันว่าไม่โอเค
แต่มีคนชาวเน็ตเขาถามกันเยอะค่ะอยากเห็นหน้าคนที่ว่าหนูจังเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรค่ะ
เหมือนที่แม่ชมถาม
ไม่ไม่ เฮ้ยไม่ไม่ไม่ค่ะอันนั้นแบบหนูว่า
<laughs> เออ
มันเป็น way แบบที่เขาอยากพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ซึ่งแบบจริง ๆ แล้วหนูโอเคอะหนูรู้สึกว่าแบบ มันเป็น way ที่เขาเติบโตมาแบบนี้หนูไม่อยากไปว่าว่าแบบอุ๊ยเป็นอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องที่แบบมันสภาพแวดล้อมด้วยอะสิ่งที่แบบเขาโดนปลูกฝังมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีทุกอย่างมันแบบเอฟเฟกต์ไปหมดอะค่ะซึ่งมันก็ไม่ผิดที่เขาจะเป็นแบบนั้น
อืม เออ ค่ะ อืม
แต่ผิดที่เขาพูดแบบนั้นมากกว่า
อืม
ใช่ค่ะ
โอเคไหม
อ่ะคืนนี้ปล่อยซิงเกิลใหม่
ใช่ค่ะ
โอ้ ย
เที่ยงคืนวันนี้นะคะก็หนูจะปล่อยซิงเกิลใหม่แล้วชื่อว่า
อืม ค่ะ
Passcode รู้แค่คนเดียวค่ะ
เออ
แต่ว่า MV ออกวันที่ 26 ตอน
ค่ะ
6 โมงค่ะ
มันจะเป็นยังไงคะ
อันนี้ก็จะ import จากเกาหลีเหมือนเดิม
อ๋อไม่ค่ะอุ้ยหนูบอกได้แล้วอุ้ยเสียง
อ๋อ
บอก
หาย
บอกได้หรือยังเพราะรอบนี้หนูบอกไม่ได้
ได้ไหมคะ
หนูบอกได้แล้ว
ว่า
อ่า
ว่า
ว่า อุ้ย
ว่า
อันนี้คือชื่อเพลง
Passcode รู้แค่คนเดียวคือชื่อเพลงนะคะแล้วก็อันนี้คือ
ค่ะ
พี่พ่วงกับพี่ๆที่เขียนเพลงพี่ๆที่ทำเพลง
อืม
แล้วก็ทีมที่ดูแลหนูก็คือเป็นทีมไทยหมดเลยค่ะ
โอ้
แล้วก็พี่พ่วงกับก็คือเป็นพี่ที่หนูแบบสนิทด้วย เพราะว่าทำโปรเจกต์ด้วยกันมา
ค่ะ อืม
ค่อนข้างนิดนึงแล้วแล้วก็พี่แอมเป็นคนเขียนเพลง
เออ
พูดแล้วเสียงหาย
ให้ค่ะ ก็พี่แอมคือแบบยืนหนึ่งในเรื่องการเขียนเพลงอยู่แล้วแบบวู้
ที่สุดเออ
ท่า
<laughs>
ค่ะ
เต้นยังไง มีไหมคะ
มีไหมคะ
ถ้าเต้นไม่มีเพราะเป็นเพลงเศร้าค่ะพี่ไม่งั้นต้องแบบไม่งั้นต้อง
อ๋อ
อาจจะมีนิดๆหน่อยๆไหมนะเผื่อ
เออ
signature มัน
อ่ะอาจจะ
ของเพลง
move เบาๆค่ะอาจจะโยกโยกนิด
อ๋อ
แต่คิดว่าจะโดนใจคนเศร้ายังไงครับบนอกหัก
หน่อยค่ะ จริงๆ เพลงนี้หนูไม่ได้กะให้เศร้าขนาดนั้นนะคะ หนูไม่ได้กะให้เศร้าแบบร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หนูรู้สึกว่า ถ้าฟังเดี่ยวๆ
เออ
เรามีสิทธิ์ที่แบบเราสามารถตีความเองได้ว่าแบบเอ้ยมันประมาณนี้
อืม
แต่ว่าถ้าไปดู MV อะค่ะ มันมี storyline ที่ค่อนข้างชัด
อืม
ที่คนสามารถไปคิดได้ว่าตอนจบมันจะเป็นยังไง แต่ว่า storyline มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องในวงการเหมือนกันนั่นแหละค่ะ ที่หนูอยากจะแบบอยาก
เอา แชร์เหรอ
ตีแผ่
อู้
<laughs>
ว้าวอุ้ย
เออหนูไปเจออะไรมาคะ
เออ อยากเล่า
สิ่งนี้อุ้ยเสียงหายแล้ว
<laughs>
หนูต้องกิน
เก็บเสียงไว้ร้องเพลงก่อน
น้ำ ใช่
เออ
ค่ะก็แบบว่าเออ มันมีในชีวิตความรักของแต่ละคนมันแตกต่างกันไป สิ่งนี้มันก็มีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากแชร์ประสบการณ์ความรัก จริง ๆ ไม่ใช่ของหนูขนาดนั้น มันก็แบบ หลาย ๆคน
จ้ะ อ่ะฝาก
ฝากหน่อยละกันค่ะ
ฝากคืนนี้ค่ะกี่โมงคะ
ได้เลย ได้เลยค่ะ ก็ฝากเพลง Passcode รู้แค่คนเดียวด้วยนะคะออกในทุก streaming platform ตอนเที่ยงคืนค่ะ แล้วก็ MV ออก 6 โมงเย็นพรุ่งนี้ในช่อง 411 ENT ค่ะ แล้วก็หนูเองแล้วก็พี่ๆทีมแอลลี่ที่อยู่ภายใต้ 411 ที่ดูแลหนูอะนะคะ ก็แบบทำงานกันหนักมาก <laughs> ทำงานกันหนักมากสำหรับโปรเจกต์นี้ค่ะ
โอเค
แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองฟังแบบว่าสักครั้งหนึ่งก็ยังดีค่ะ ลองดู MV สักครั้งหนึ่งก็ยังดีค่ะ
โอเค
20 ล้านครั้งค่ะก็ต้องได้
เออ
ถ้ามีเวลาฝากด้วยค่ะ
<laughs> โอเค